เบิ่งในจ้าเจ้าว่าหน่อยเจ้าว่าหลายซ้ำใดค่ะหลายคักหลายแน่เพิ่นเก็บไปแล้วถุงปุ๋ยหนึงเพิ่นก็เลยบอกให้มาเอาอีกเนาะจ้ามันหลายแห้งค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เพิ่นก็สิมาเก็บหอยเชอรี่ค่ะหอยเชอรี่หลายหลายจ้าเบิ่งนี่เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะมีทั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่มีทั้งหอยจูบก็มีจ้าหอยเชอรี่หน่อยหน่วยอ้วนๆค่ะเพิ่นสิเก็บไปแล้วก็ เอาไปต้มแกะแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้า แม่เบิ่งพุ่นแน่ พ
ล้างูน้ำล้างน้ำมั้ง
นค่ะ พูดอ่ะเฮ้ย
ล้างทีละน้ำทีละน้อยล้างน้ำน้ำทีละน้อย
เอากระต่ายเก็บก่อน พูดนะ ล้างหอบ หอบใส่กระตาเลย พูดนะหลายคักหลายแน่ เข่าง่ายก็มีนี่
กดเอากดเอาหลายๆ
น้อยหน่อยๆเอาเลยมันมาแม่ เบิ่งเนี่ยพูดนะ
เออล้างล้าง
ไปล้างเฮียนเขาก็ดีตัว
เออใส่กระตาล้างเอาล้าง
เออ พูดนะน้อยอ้วนๆเบิ่งเนี่ยพี่ อ้วนอ้วนๆเมื่อนิ่งๆแล้วแม่เบิ่งเนี่ยจ้ะ เอ้ยสะอ่อนเนี่ยจ้ะเบิ่งเนี่ย ตัวใดหน่อยๆเขาก็สิเอาไปอัน
ปล่อยอ่าง
ปล่อยอ่างเนาะแล้วเอาข้าวสุกให้กิน ลองเลี้ยงเบิ่งจ้า ลองเลี้ยงเบิ่งครั้งแรกเบิ่งมันสิเป็นจังไดมันสิได้บูแม่ฝังอยู่ในขี้ดินเต็มอยู่
เออจกกันหน่อยไงมันขี้ดิน
เออ พี่ เบื่อ <laughs> กอบมาแต่ละเทีย
หลายคักหลายแน่
พูดอะ เพราะเขาเจ้าว่าหลายหลายหลายไปเอาให้แน่ไปออกจากหน้าให้แน่เพิ่นว่าเนาะจ้า ไปออกจากหน้าให้แน่เพิ่นว่า มันมาน้ำน้ำไหลเนี่ยมีหอดิปู พี่ เด้อสิกวดขึ้นแท้ ทะเลเทีย พูน หลายค่ะ หอยหอบเอาแต่ทั้งขี้ ขี้ตมขี้ดินพร้อมเด้อนี่ แล้วเก็บดีๆก่อนล่างก่อน กันเก็บกับแม่ก่อนจ้าแม่เพิ่นบ่ถนัดถือกล้องนะจ้าขอโทษขออภัยหลายหลายเด้อจ้าเพิ่นก็อยากเก็บซอยเพิ่นอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แต่เบิ่งจ้าหลายหลายอีหลีค่ะนี่
ว่าอยู่กับนี่กัน
อืม แม่นบ่
มี
บ่หอยอันนั้นบ่หอยเชอรี่ขอยก็นึกว่าหอยจูบเด้แม่ที่แรก
ว่าอยู่กับมีหน่วยสายหน่วยอยู่
หม้องนี้เพิ่นหว่านข้าวแล้วเด้อจ้าเด้อสิให้เบิ่ง ภาพบรรยากาศ
น้ำมันท่วม
น้ำท่วมจ้าพี่น้องฝนตกติดต่อกัน สามสี่ มื้อ ท่วมเมื่อเสียหายหมดเลยจ้าเป็นข้าวน้ำนี่ ข้าวตายหมดเลยจ้าพี่น้อง แม่ได้เทละกรรมละกรรมเลยเนาะแม่เนาะฝังขี้ดินอยู่เบิ่งจ้าเบิ่งมาแป๊บเดียวเบิ่งเลยจ้าสิเต็มกระตาแล้ว อ้วนดีดีดี โอ้ยเพ่งกับทั้งเบาทั้งเศร้า ทั้งไข่แตก <laughs> มันแม่ฟังทางนั้นก็มีเนี่ยเอาหน่วยหน่อยลองเอาไปเทใส่อ่างแล้วก็เลี้ยงเบิ่งสิเพ่นสีลองเลี้ยงเบิ่งครั้งแรกเบิ่งอยู่ดอกจ้าว่ามันสิรอดบ่เนาะจ้าเนาะ
กันน้ำ
มันเป็นอ่างปูนค่ะอ่างปูนที่เคยอั่น ก่อไว้หลายปีแล้วล่ะจ้าเห็นมันหลายๆจังซี่ก็สิลองอยากเลี้ยงเบิ่ง พอเทื่อมันรอดจังซี่นะจ้า เศษข้าวเฮาก็หลายอยู่เนาะพี่แม่ทั้งพี่เต็มอยู่
ฮะไม่ต้องซื้อ
หนึ่งในจ้าหลายหลายจนว่าขึ้นมาไข่เต็มอยู่นะคะไข่ขึ้น มาจับไม้ขึ้นไข่นี่ ตัวหนึ่งกำลังสิฟักออกละ น้อยอ้วนดีดี พี่น้ำผีหลายอยู่แม่พี่
เรื่องอะไร
เป็นผ้าเป็นเงาเป็นเงาอยู่
เพีย
หลายบ่โอ้เป็นก่อนเลยมันอยู่น้ำหล่องเนาะใช่เบิ่งแม่ เจ้อน้อยอ้วนครับ นี่มันขึ้นไปไข่เต็มอยู่อยู่น้ำกันเทหน้า
มันออกมามันออกจากไง
อืม
มันขึ้นมันเขาเอาเนี่ยมันอยู่ในท้องปุ๋ยเขามันเบา
มันอันไปอันถือถือตรงถือท้องปุ๋ยเขาเจ้านะ
เออแมน
อันนี้ อันนี้มันอ้วนดีดีหน่วยน้อยๆก็ได้ พี่แต่มีหวกเนาะ
หายเลย ว่านะ
อืม
ไข่มัน
ไข่เต็มกันแท้เลย
พูดแล้ว
อ่าเทละกอบเทละกำ บ่เอาตัวน้อยไปไว้เลี้ยงบ่ เอาไปเลยแม่
มันเรื่อง มันหลายมันสิหลายมันสิบ่ได้หลาย มันสิเต็มที่ปุ๋ยก่อน
เต็มก็แยกออกเอาตัว เขาแยกเอาดิ สิเรียกเอาตัวน้อยใหญ่ๆเล่นบ่
มันพอดี
อืมมันมาขอนอยู่หลองนี่เนาะ
มันมองว่าบ่ฟู
ฟูบ่
บ่นะ หลายคัก
เดี๋ยวเพ่นกับแม่เก็บจักน้อยแล้วก็สิโทรเอาให้ไอ้น้อย เอารถมอเตอร์ไซค์ ใส่ถุงปุ๋ยเอาถ้ามันมันได้หลายนะแม่
หลายเลยหลาย
ถ้าถ้าบ่ได้หลายก็เอาตั้งรถเข้าไปแล้วเนาะ
แต่ไม่ได้หลาย
แม่นบ่
หน่วยงามถึงนะ
เออหน่วยงามอยู่ดิ
หน่วยงามถึงนะ
โอ้นะ
แต่เราเนี้ยมาตักกันเนาะ
ตักสู่มือเข้าบ่ได้ดอก ถ้าเอาน้อยๆก็ย่านมันเต็มอันถุงปุ๋ยก่อน
หน่อยไปเนี่ย เป็นคักวันแม่หน่วยมัน
อืม สิเต็มกระตาอีกแล้ว อยู่ในร่องนี่หลาย ปาด พ่อแม่หอย หน่วยใหญ่คักแท้ เออสิเต็มตาแล้วจ้ะนี่ ปาดพุ่นน่ะ
พ่อแม่หอยนี่หอยจูบ
พากันนั่งแช่น้ำเลยดิฮะบ่หอยหยังแม่
หอยจูบหอยจูบก็มี
หอยจูบก็มีติ จ้าเดี๋ยวเพ่นสิไปงุ้มซอยแม่ก่อนจ้ามันหลายค่ะอยู่หม่องนี่ ป้าดเดี๋ยวสิเบิ่งอันนี้แม่ พุ่น พุ่นเดี๋ยวสิกวดมาให้เบิ่ง พุ่นใช่ไร พุ่น
ล่างล่างล่าง
พุ่น พี่ หลายหนึ่ง พุ่น พุ่น
อืม
พุ่นเด้อพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะเอาหมดแล้วข่อยจะเอาไปปล่อยเนาะ เอาไว้นี่มันก็มันมันสิตายแดดคือเก่าเดี๋ยวเด้อมีน้ำไง กวดมากัน
น้ำฟังขี้ดินเอาเนี่ย
นั่งพับเพียบใส่รถจ้า ได้สามมันนะกะตาแล้ว มันมันอ่ะนี่บ่ได้นั่งเก็บเอาอยู่นะกับหมองสิละ <laughs> ล่า โอ้ยจ้าน้อยหน่อยน้อยใหญ่เอาเมิดเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงน้ำเนาะ เฮ้ยบัดยามมันน่ะน้ำขึ้นมาแล้วมันก็หายากพุ่นเว้ยนั่งเอาอยู่กับหมองมึงเนี่ยจ้ามึงเนี่ยมันมันเว้าลิ้นได้ใจ <laughs> มันก็หลายเลยมึงเนี่ย หลายคักหลายแน่ จะเบิ่งหน่วยนี่แม่ แม่หน่วยนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอู้
พ น
ใหญ่คัก
พ่อแม่หอยก็มี เออช่วยด้วยนี่ พูนน่ะ
หน่วยแดงหน่วยหอยทอง
อย่ายับกล้อง ว่ามันสินอนเอาผุนแล้วนี่ ว่าเต็มตาแล้ว เดี๋ยวเด้อ ขยับบ่ได้ถ้าถ้าถ้าขยับนั่นนะ ขยับนั่นน่ะ ทับหน่วยบักหอย ซึ่งก็เลยบ่ขยับ ก็เลยได้นั่งกวดเอา พี่ พี่คอยนั่งทับแปรลงไปก็น้ำมือ <laughs> แปรลงไปก็ขี้ตมมัดบ่น่ะ หลายบ่นี่
ขวดเอาอยู่ในในขวดในขี้ตม
เออควรได้ขี้ตมได้ขี้ตมเป็นหน่วยใหญ่เด้ พุ่น ต้องข้านคุกเข่าเอา ต้องกวดไปเทละหนาละหนาก่อน สิเต็มตาเหรอแม่
อืม
เต็มตาเดี๋ยวเอาไปเทก่อน จ้าเดี๋ยวเอาไปเทก่อนจ้าเต็มตาแล้วนี่โอ้โห งามงามงามเดี๋ยวให้เปิดไปกระตาหนึ่งละจ้าเอามาเทไว้สักก่อน เสร็จเครื่องเข้าไปแล้ว <coughs> ได้เครื่องถุงปุ๋ยแล้ว
เอาถุงปุ๋ยคือสิขาด
แม่นถุงปุ๋ยเขาคือเป็นตะผูใช่แม่
มันคอยเถอะ
ได้ปุ๋ยหนึ่งแหละแต่ว่ามันปุ๋ยเต็มเลยนั่งได้นั่งกวดเอา ไป นั่นก็ ค่าเห็ดขนมอยู่ทั่วให้เล่ามาเอา <laughs> ไปหุ่น หมื่นเริ่มหันหมื่นหมื่น หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ขอยเก็บใส่หมดเลยขอยจะไปเลี้ยงน้ำไปบอกหายากคักโพดด้วย หายากคักได้จับพี่น้องเนี่ยบอกหอยเวลาน้ำขึ้นมามันก็หายากยากไปใส่รถก่อน คนน่ะ ไปเอาอีก ไปอีกถุงนึงพอไปบ้านไป มันบ่มีบ่มีไผอยู่บ้านเลยเด้พอ บ่แม่นสิหาลงแขกมาลงเอาบักหอยเชอรี่ซะบ่ <laughs> มันหลายแห้งโพด โอ้ ได้ตั้ง สองถุงปุ๋ยแล้วจ้าถุงปุ๋ยแล้วเครื่องปุ๋ยเนาะจ้าได้บักหลายนึงมาหาบ่พ่อ ชั่วโมงค่ะได้หลายคักหลายแน่ แล้วรถใส่มาใส่เอา
โอ้ยประมาณกับบ่เฮียหรอก
พันพันปากเอา อืม
ไปยังมาเจ้าไข่
เออ
ไปเรียนมาหาหยัง
จ้าสำหรับคลิปนี้เพ่นกับกลับบ้านก็เด้อจ้า